สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ 2 มีนาคม โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ที่นี้ขอเสนออะไรยังไงเมื่อซิลแวสหนุนโยโรตามรอยชาริบาและก็โกนาเช่นะเมื่องานนี้ตั้งของมิคาเอล ซิเวสนะฮะอดีตกองหลังของแมนยูเองนั้นมั่นใจศักยภาพของเรนี่โยโรกองหลังดาวรุ่งของทางฝั่งแมนยูว่าจะก้าวขึ้นมาเป็นยอดกองหลังได้ในอนาคตอันใกล้นี้โดยแข้งวัย 18 ปีย้ายจากทางด้านของเรลมาเล่นกับทางด้านของปีศาจแดงเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาโดยค่าตัวถึง 50 ล้านปอนด์แต่ว่าโชคร้ายบาดเจ็บช่วงปริสั้นก่อนจะที่จะค่อยๆกลับมาสู่ทีมซึ่งทางด้านของซิลแวสเองก็เชื่อมั่นในศักยภาพของโยโรบอกว่าจะเป็นยอด กองหลังเหมือนอย่างรุ่นพี่อย่างวินเรนชาริบาและก็อิบราฮิมาโกนาเต้ในครั้งนี้เพิ่มเติมได้จากช่วงเวลาที่เขาอยู่กับทางด้านของเรลนั้นเราได้เห็นแล้วว่าเขามีความโดดเด่นและก็ตัดสินใจอย่างถูกต้องเสมอเมื่อต้องแย่งบอลและก็มีจังหวะที่ดีซิลแวสได้กล่าวกับทางด้านของเดลี่มินเรอร์นะฮะ เป็นเรื่องน่าเสียดายที่เขาบาดเจ็บในช่วงปริสั้นเพราะว่าผมคิดว่าเขานั้นเป็นกำลังสำคัญของแมนยูในปีต่อๆไปได้เขาเนี่ยยังคงมีสิ่งที่ต้องเรียนรู้อีกมากมายแน่นอนว่าเขาไม่ได้สมบูรณ์แบบแต่ว่าเขาเองนั้นมีศักยภาพมหาศาลเมื่อคุณมองไปที่ชาริบาและก็โกนาเต้ของทางฝรั่งเศสสำหรับผมแล้วเขาคือคนต่อไปในครั้งนี้เป็นว่างานนี้นะผมก็ถือว่าต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันน่าสนใจไม่ใช่น้อยถ้าเป็นเช่นนั้นก็เป็นเรื่องที่ดีนะเรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงตวนเซเบ้ยกชไวนี่แข้งที่เจ๋งสุดที่เคยร่วมงานด้วยเมื่องานนี้อักเซลตัวเซเบ้นะฮะอดีตกองหลังของฝั่งแมนยูยกให้บาสเตียนชไวสไตเกอร์คือนักเตะที่เก่งที่สุดที่ตนเคยร่วมงานด้วย โดยแข้งในวัย 27 ปีที่ปัจจุบันเล่นให้กับทางด้านของอีสวิททาวน์เติบโตมากับอะคาเดมี่ของปีศาจแดงตลอดอาชีพที่ผ่านมาเขาคนนี้เคยร่วมงานกับสุดยอดนักเตะไม่ว่าจะเป็นทั้งคริสเตียโน โรนัลโด เวนรูนี่ ชลาตัน อิบราฮิโมวิช และก็จอห์นเชอร์รี่แต่คนที่เขายกให้เก่งที่สุดก็เป็นชไวสไตเกอร์เขาอายุ 34 ปีและก็ 35 ปีแล้วในเวลานั้นผมกลับไปไม่สามารถเข้าใกล้เขาได้เลยและผมอายุ 19 ปีดังนั้นผมมีความฟิตอย่างมหาศาลตัวเซเบ้ที่กล่าวกับด้านของ The Overlap นะฮะเขาจะทำหน้าที่นำหน้าผม 3 4 5 9 ตลอดนะเขารู้ดีว่าจะ control บอลยังไงและก็ทำให้ผมเสียหลักได้อีกด้วย เขาคนนี้ยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากในกรอบเขตโทษผมไม่เคยเห็นผู้เล่นคนไหนเป็นแบบนี้มาก่อนเลยเขามีความสามารถที่จะดึงเวลาในครั้งนี้เอาไว้ได้โดยกับลูกบอลแล้วมันเหมือนกับทางด้านของปิงปองโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะในระดับนั้นคุณมีนักเตะอย่างทางด้านของเบโรนี่ชาราตัน อิบราฮิโมวิช แอชลียัง ไมเคิลคาริก ชวายสไตเกอร์ในช่วง 4-5 วันของการซ้อมคุณอาจจะได้เห็นเขาตรงกลางสัก2ครั้งมันน่าเหลือเชื่อในครั้งนี้เป็นอย่างมากเลยนะนี่นะผมครั้งหนึ่งที่ทำให้ตัวเซเบ้นั้นประทับใจกับแข้งคนคนนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงอาโมริมเชื่อว่าผีอนาคตสดใสทั้งในและก็นอกสนามโดยบริเวณอาโมริมกุนซือของแมนยูเชื่อมั่นได้เลยนะว่าสโมสรกำลังอยู่ในเส้นทางที่ชัดเจนสู่อนาคตที่ดีกว่าไม่ว่าจะทั้งในและก็นอกสนามในครั้งนี้โดยสัปดาห์นี้เป็นอีกหนึ่งสัปดาห์ที่ท้าทายอีกครั้งของโอลด์แทฟฟอร์ดหลังจากที่เอาตัวรอดด้วยผลเสมอกับเอเวอร์ตันแม้จะเล่นได้อย่างย่ำแย่ในช่วง 70 นาทีแรกและก็อีก 48 ชั่วโมงถัดมาโอมาเบอร์เรดา CEO ของทางด้านของทีมก็ได้บอกกับพนักงานว่าอาจจะมีการเลิกจ้างมากถึง 200 ตำแหน่งสำหรับการเลิกจ้างรอบที่ 2 ที่จะเกิดขึ้นในครั้งนี้โดยพวกเขาต้องอาศัยเกมรับในครึ่งหลังจึงจะสามารถเอาชนะอีสวิททาวน์ทีมในโซนตกชั้นในครั้งนี้ได้หลังจากที่ก่อความผิดพลาดหลายครั้งรวมถึงใบแดงของแพทริกเดอร์กูด้วยโดยกุนซือชาวโปรตุเกสได้กล่าวบอกว่าแม้ชีวิตจะยากในเวลานี้แต่เขาก็ยังคงเชื่อมั่นในช่วงเวลาที่ดีกว่าที่รออยู่ข้างหน้านะผมมองเห็นเส้นทางที่ชัดเจนและผมก็เห็นในสิ่งนั้นจากบอร์ดบริหารด้วยเขาได้กล่าวก่อนเกม FA คัพรอบที่ 5 ที่จะเปิดบ้านพบกับผลของฝั่งฟูแล่ม พวกเขาเองยังต้องการทำการเปลี่ยนแปลงที่ยากลำบากในครั้งนี้พวกเขาไม่ได้เป็นที่นิยมนะแต่พวกเขากำลังทำเพราะว่าพวกเขาเองนั้นมีวิสัยทัศน์ในอนาคตเราต้องแสดงผลงานออกมาคุณสามารถเปลี่ยนแปลงได้มากมายแต่ถ้าคุณไม่ได้ผลงานผู้คนก็จะรู้สึกว่าไม่มั่นใจและไม่มีความสุขในเวลานี้สิ่งที่ดีก็คือเรามีเส้นทางที่ชัดเจนตอนนี้มันยากแต่เรานั้นกำลังทำบางอย่างเพื่อที่จะให้ประสบความสำเร็จในอนาคตอันใกล้นี้กันต่อไปในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงอาโมริมบอกแข้งแมนยูเตรียมพร้อมเจอการเปลี่ยนแปลงในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยกันนี้โรเบนอาโมริมเฮดโค้ชของฝั่งแมนยูเองนั้นแจ้งต่อนักเตะว่าให้พร้อมถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในช่วงซัมเมอร์ที่ถึงนี้โดยสโมสรเตรียมที่จะปล่อยผู้เล่นบางส่วนออกจากทางทีมเพื่อที่จะปรับปรุงขุมกำลังที่เกิดขึ้นโดยบริเวณอาโมริมย้ำชัดเจนนักเตะต้องเตรียมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในช่วงซัมเมอร์โดยยอมรับเลยนะว่าสโมสรจำเป็นจะต้องขายผู้เล่นบางส่วนเพื่อจะนำเงินมาสร้างทีมใหม่พร้อมยืนยันว่าจะใช้ความจริงใจนะฮะกับลูกทีมเกี่ยวกับอนาคตของเขาเหล่านั้นในครั้งนี้ โดยเราจะพูดถึงเรื่องนี้ในการปล่อยผู้เล่นเมื่อถึงเวลาที่สิ้นสุดฤดูกาลอาโมริมก็ได้กล่าวตอนนี้เราเองนั้นยังคงมีเกมมากมายต้องลงเล่นแต่สิ่งที่ชัดเจนในครั้งนี้และผมคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องยากที่จะเข้าใจเพราะในวงการฟุตบอลแล้วบางครั้งคุณได้อยู่ต่อบางครั้งคุณก็ต้องไปต่อที่อื่นเมื่อคุณพูดถึงความจริงกับใครสักคนหนึ่งพวกเขาจะรับได้ ตอนแรกมันอาจจะยากหน่อยนะแต่ว่าสุดท้ายพวกเขาจะเข้าใจอย่างแน่นอนผมเป็นคนที่ค่อนข้างตรงไปตรงมากับนักเตะของผมและพวกเขาก็รู้ดีว่าบางครั้งเมื่อถึงเวลาสิ้นสุดฤดูกาลพวกเขาอาจจะต้องย้ายออกไปในครั้งนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าเส้นทางที่ชัดเจนนั้นใครจะได้ไปทางไหนบ้าง เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงแมนยูพบกับฟูแล่มลุ้นการนาโชกลับมาฟิตอีกครั้งปรับจุดเดียวคาดการณ์11ตัวจริงผีดวลเจ้าสัว FA คัพรอบที่ 5 นะเมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่งคืนวันนี้แมนยูมีคิวเตะถ้วย FA คัพรอบ 5 หรือว่า 16 ทีมสุดท้ายในฐานะที่เป็นแชมป์เก่าโดยจะเปิดรังโอลด์แทฟฟอร์ดดวลกับฟูแล่มที่ฟอร์มกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นคว้าชัย 4 จากทั้งหมด 5 เกมหลังสุดรวมทุกรายการและนี่คือชุด 11 ผู้เล่นตัวจริงจะมาในระบบ 3-4-2-1 ที่กุนซือบริเวณอาโมริมน่าจะเลือกใช้ในเกมนี้ซึ่งคงต้องปรับทัพเล็กน้อยจากลีกนัดล่าสุดที่เปิดบ้านเฉือนอีสวิชทาวไป 3-2 เมื่อวันพุธที่ 16 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเริ่มที่ผู้รักษาประตูจะเป็นองเดรโอนาน่าโดยอัชไดบายินเดียในทวารมือ 2 ยังคงมีปัญหาอาการบาดเจ็บทำให้ตำแหน่งโกเนี่ยคงไม่มีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมในครั้งนี้ ส่วนแนวรับก็จะเป็นมัชไทโดริกแฮร์รี่แม็กไกวร์และก็เบรนี่โยโรโดยอโมริมนั้นน่าจะเลือกใช้ชุดกองหลังที่เรียกว่าดีที่สุดนะฮะณตอนนี้ซึ่งก็เป็นชุดเดิมจากเกมเชือดอีสวิทาวโดยเดริกเองยืนยันตัวขวานะฮะขณะที่โยโรเองเล่นด้านซ้ายโดยที่มีแม็กไกวร์ประจำตรงกลางสนามต่อมาตำแหน่งแดนกลางก็จะเป็นนุแซมาซาราวี มานูเอล อูกาสเต้ บรูโน่ เฟอร์นันเดส และก็ดิโก้ ดาโรด โดยงานนี้ทางด้านของมาซาราวีจะกลับเข้าสู่ทีมตัวจริงนัดนี้โดยที่เรียกว่าแบ็คฝั่งขวาส่วนดานโลดเนี่ยจะโยกไปเล่นทางฝั่งซ้ายแพทริกเดอร์กูที่ติดโทษแบนขณะที่คู่กลางเป็นกัปตันบรูโน่กับอูกาเต้เหมือนเดิมเพราะคอบบี้เมนูนั้นยังคงไม่หายเจ็บจากอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นในเวลานี้สักเท่าไหร่นัก ต่อมา2ตัวรุกก็จะเป็นทางด้านของทางฝั่งโจชัวเซอร์ซีนะฮะและก็อาเรอันโดกานาโช โดยกานาโชเจ็บเล็กน้อยจากเกมเมื่อวันพุธแต่ถ้าฟิตทันเวลาเนี่ยก็จะถูกส่งลงสนามตั้งแต่วินาทีแรกในครั้งนี้อย่างแน่นอนโดยเรียกว่าจะเล่นเป็นหน้าต่ำร่วมกับทางด้านของฝั่งเซอร์ซีในครั้งนี้เช่นเคยนะ ต่อมาตำแหน่งหน้าเป้านะผมก็จะเป็นทางด้านของ วารัสซุสฮอยลุนนะฮะโดยการนี้ถึงแม้ว่าจะมาไร้สกอร์มา17นัดติดต่อกันแต่ฮอยลุนนั้นได้ลุ้นต่ออย่างแน่นอนเพราะอาโมริมนั้นไม่มีตัวเลือกอื่นในครั้งนี้นั่นเองนะแต่ผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันครับนี่ก็เป็นการคาดการณ์11ตัวจริงที่ทางด้านของฝั่งแมนยูนั้นจะลงแข่งขันในช่วงของค่ำคืนวันนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์พวกเขากันด้วยครับและนี่ก็เป็นสรุปข่าวด่วนสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงที่นะครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ